ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซี เข้ามารับชมรับฟังครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงนะครับเนาะ มหาเฮงม่วนซื่น มหาเฮงพาม่วนนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นพญานาคสามเศียร เสาแรกนะครับเนาะ เสาแรก เพิ่นได้เกี่ยวอ้อมเสาเรียบร้อยแล้วครับผม นะครับเนาะ เพิ่นเฮ็ดพญานาคเกี่ยวอ้อมเสา สำหรับเสาเพิ่นเฮ็ดเกี่ยวอ้อมทุกเสาเด้อครับเด้อ คือเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ จ้ะ บรรยากาศถึงจะมาเบิ่งนะครับเด้อ โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายครับผม เพิ่นสิมีแนวทางอิหยังมาฝาก ก็รอติดตามไปนำกันเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอฟซีครับผม รอติดตามหลวงพี่โต้งนะครับเนาะ รอติดตามไปนำกัน งวดที่แล้ว 579 แตกสามโตเด้อครับเด้อ สำหรับงวดนี้รอลุ้นไปนำกัน สำหรับเลขขันน้ำมนต์ก็คือสิเห็นกันแล้วเนาะครับเนาะ ตามนั้นครับผม กลับมาเบิ่งบรรยากาศทั่วไปเนาะ สำหรับช่องแอดมินก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะ ในนำเสนอเกี่ยวกับเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเท่านั้นนะครับเด้อ เป็นนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีที่อยู่ทางอื่นทางไกล ที่ไปบ่ฮอดมาบ่ถึงกะรับฟังรับชมนำทางช่องนะครับเด้อ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับเด้อ อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อเอฟซี เอาเนาะครับเนาะ มื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศนำกัน ปู่ตาเดียว ปู่ตาทิพย์ ปู่กุดแห่นะครับเนาะ เพิ่นได้สร้างแล้วเรียบร้อย เหลือย่าอมรเนาะ ที่ว่าเพิ่นสิมาตั้งไว้ ประมาณนี้ครับ ทางหน้าหมู่ก็คือเป็นรูปปั้นเหมือนแม่ย่าอมรนะครับเนาะ ตามที่หลวงพี่โต้งเพิ่นเว้า เอา กะมื้อนี้ก็ไปรอเบิ่งบรรยากาศนำกัน อาจจะมีแนวทางอิหยังบ่ ฝากลูกหลาน ฝากเอฟซีทางอื่นทางไกลนะครับเนาะ ครับผม เนี่ย โอ้ ครับผม เนาะ ตามนั้นครับผม ก็เป็นบรรยากาศนะครับเด้อ เอา รอติดตามไปนำกัน แนวทางอีหยังบ่นะครับเนาะ รอติดตามไปนำกันละ สำหรับตัวโชคตัวหมานตัวดี ตัวสิเฮ็ดให้เฮามีโชคมีลาภ เฮ็ดให้เฮาร่ำรวย คืองวดที่แล้วก็บ่คาดฝันนะครับเนาะ ว่าสิมาสามโตจังๆ ครับ เนาะ วันนี้ก็บ่แน่บ่นอนคือกันนะครับเด้อ เอา เบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับ
ครับ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายเด้อครับเด้อ ก็จะได้มาสรุปกัน มารอลุ้นเบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับเด้อ สำหรับหลวงพี่โต้งเนาะครับเนาะ ว่างวดนี้แตกสามโตอีกบ่เนาะครับเนาะ หรือว่าเพิ่นจะให้มาลักษณะใด ก็รับชมบรรยากาศไปด้วยกันเลยครับเด้อ แล้วก็มีเลขขันน้ำมนต์ที่เพิ่นทำล่ะครับเนาะ แล้วก็แอดมินก็สิได้ลงให้ เอาอย่าพลาดครับ กดติดตามไว้เนาะ สำหรับมื้อนี้โชคดีครับผม เอารอเบิ่งบรรยากาศ เบิ่งแนวทางไปนำกันนะครับ มหาเฮงพาม่วน ยินดีนะครับเนาะ หาแนวทางเด็ดๆ ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ เลขขึ้นอยู่กับโชควาสนา เข้าบ่เข้า มีโชคบ่มีโชคก็ตามกันนั่นนะครับเนาะ แล้วแต่บุญวาสนาของไผของมันเนาะ เอารอลุ้นไปนำกันครับผม
บัดนี้ เดือน 11มาถึงแล้วเสียงหัวแซวคนแตกตื่นต่างพากันม่วนซื่นจังได้เพียร พำพร้อมสการน้อมพระองค์เจ้าพ่อพยาน ขานแม่นถึงวันได้วันเพ็ญ15 ค่ำนาคินใหญ่พุทธเจ้า ฟ้าซื่อสุดโทธานานาคคำชะโนดเวียง เว้าคนลือดามบอนสถาน เป็นอาหงตาบานแม่นาทีวังใหญ่ชาวประชาจังใดแต่งดอกไม้มาสวยทรงถวาย มีผ้าขาวหวานพร้อมผ้าแดงน้ำน้อม กะมิงจังมาสวยไหวไทยนาคินเจ้าผู้อยู่ไต ขอให้ผู้ข้าได้มีสุขแทน แม่นอยู่เย็นนั้นดอกนาจะลื่นเด้อ